ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Isuzu Adventure คันนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ตัวท็อปสุด เกียร์ Auto เครื่องดีเกียร์ดี พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ภายในสะอาด เบาะหนังสามแถวครบ เครื่องเสียงครบ ระบบแอร์หน้าหลังหนาวๆ สีเดิมโรงงาน ช่วงล่างดี ยางดอกเยอะ ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน รถอยู่สามโคกปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ